สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวกล้วยนะคะ เป็นของคุณแม่น้องละตาค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เหลืออยู่เท่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่มันสวยๆเราไม่ได้ถ่ายรีวิวนะคะ ไม่ทันค่ะคุณแม่ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวไปกินกันค่ะ
เขาบอกว่าวิธีการปอกกล้วยก็คือต้องปอกจากตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าบางคนก็ปอกจากตรงนี้ ตกลงว่าแบบไหนที่มันถูกต้องนะคะ แต่ยังไงก็คือกินได้ มา หิวมาก
ทุกอย่างในโลกต้องรีวิวได้นะคะ มาจ้ะ อืม